ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเล่นทงไฮ่ทงนาเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศการเลี้ยงควายนะครับ เอาควายออกมากินหญ้านะครับ หลังเลิกการเลิกงานพี่น้องเฮา นี่นะครับ วัยรุ่นสร้างโตพี่น้องเฮา รับราชการแล้วเพิ่นก็ยังเลี้ยงควายคือเก่านะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเก่า งัวก็เต็มทงพี่น้องเฮา พัว บู๊ย งัวก็ได้ พัวพี่น้องเฮา บรรยากาศดีๆ พี่น้องครับ นี่ เอามาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่นซะก่อนติล่ะบัดนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ
ผมบ่าวเทครับ
บ่าวเทเนาะ
บ้านกระนวน
บ้านกระนวน
ตำบลกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นครับผม
นี่พี่น้องเฮา บ้านกระนวนนะครับ ขึ้นตำบลกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นวัยรุ่นสร้างโตพี่น้องเฮา เพิ่นก็มีงานประจำนำนะครับ รับราชกอกราชการนำนะครับ แต่ว่าก็มีใจรักนะครับ ในด้านการเลี้ยงสัตว์นะครับ
เลี้ยงสัตว์
หรือว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ พี่น้องเฮา เพิ่นบ่ลืมบุญลืมคุณนะครับ พ่อแม่ขายงัวขายควายนะครับ ส่งเพิ่นเรียนหนังสือนะครับ จนได้รับราชการนะครับ บาดนี้เพิ่นก็ยังเลี้ยงคือเก่านะครับ ก็คือว่าง่ายๆ ว่าได้มาย้อนแนวใดนะครับ เพิ่นก็บ่ลืมบุญลืมคุณนะ
บ่ลืมครับ บ่ลืม
นี่พ่อแม่เฮาเคยพาเลี้ยงมาแต่ก่อนแต่เก่านะครับเนาะ
ครับผม
เอา มื้อนี้เปิดสองตัวแม่นบ่ครับ
เปิดสองตัวครับผม
เบอร์โทรเบอร์ติดต่อไปนะครับ
065
065
608
608
4323 ครับผม
4323 สาวน้อยตอเอนะครับ
ตอเอ
บู๊ย พี่น้องเฮา สาวนักเรียนนะครับ มัธยม เล็มหญ้าดีๆ พี่น้องเฮา ม.3 เนาะ
ม.3 ครับ
รุ่นนี้เนาะ
แม่นครับ ส่ำนี้
เฮ้ย ติดคุกเด้
<laughs>
รอแล้วได้ติดคุกดิ
เนี่ย
ป้าดตัว
เบิ่งเอารถการกินพี่น้อง
โอ้เล่มหญ้าดีขนาดเลยนะครับ
ครับ
ไอ้เลิกงานมาหลังจากเลิกงานมานี่เฮาก็สิเลี้ยงยุ่งสิมาครับ
ครับผมเลี้ยงอยู่จังซี่แล้ว
ยามเช้านี่ไปตัดหญ้าใส่คอกไว้
ตัดหญ้าใส่คอกไว้ให้ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดใส่ให้แล้วครับ
ดูแลให้เนาะ
ครับผม
เลิกมาเฮาก็พาควายย่าง
มาย่างเรียนนั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่แล้ว
เลี้ยงหญ้าแบบ เลี้ยงแบบธรรมชาติ
ครับผมเลี้ยงแบบธรรมชาติ
อิงธรรมชาตินะครับให้หลายที่สุดเด้อพี่น้องเลี้ยงควายนะครับ เอาใส่แต่คอกแต่ลักไว้เลยมันก็ บ่ดีต่อสุขภาพนะครับคันเปรียบกับคนก็คือคนติดคุกนะครับพี่น้องเฮา แม่นสิว่าเป็นคุก VIP นะครับกิน <laughs> พิซซ่าอยู่ในคุกมันก็บ่แซ่บคือจัง
บ่แซ่บดอกครับ
บ่คือจังซี่พี่น้องเฮาโอ้ย มันเป็นตัวอะไรจังไดหลังควายจังซี่
เอาตัวใดครับเอาตัวใดถามตัวใดก่อน
ถามตัวใดก่อนติถามทั้งสองตัวนี่แหล้ว
เว้ามองเอาเลยเนาะ
บ่ต้องไปห้องความห้องกายห้องแบบมองแปะเอามองห้าเทียพี่น้องเพิ่นมักก็ให้เพิ่นพ่อได้ซอยค่ารถค่าน้ำมันพี่น้องผู้เพิ่นมาหามายามน่ะตัวละจังได
บ่ห้องความดอก ครับผม 59,000ครับผม
ตัวละ59,000
9,000บ่เอาหลายครับ
เป็นเสื้อสายมาไหนเนาะครับเนี่ย
แบ่งปัน เป็นหลานเบิ่มทั้งคู่เลยนะครับนี่
ร้านเบิ่มทั้งคู
แม่นครับ
โอ้แน่นอนขนาดเลย
หลานเบิ่มทั้งคู่
<coughs> โตละ59,000
59,000
ถ้าสมมติว่ามีผู้มักแยก จังสี่ แยกให้เพิ่นบ่
แยกครับแยก
แยกคือเก่าเนาะ
ครับผม
แต่ใจจริงแล้วคือเฮาอยากออกเป็นครูเพราะว่าถ้ามันขาดไปตัวนึงมันก็เงาะ
ครับผม
มันก็อยู่ยากเนาะ
แม่นครับ
เอาบัดนี้ขอรายละเอียดทีละตัวแล้วบัดนี้ มาจับตัวนี้ก่อนก็ได้ จับเข้าให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ
ครับผม เบิ่งมาอีหลามา
โอ้เล่มหญ้าดีเป็นไห้ครับโอ้หางไหม
ด่วน เบิ่งหางบ่โดดหาเบิ่ง
59,000 อายุ
อายุเพิ่นนี่ปี1 เดือนครับผม
ปี1 เดือนความสูง
ความสูง123 24 25นี่ครับประมาณนี้แหละครับ
120เอาประกันได้เนี่ย124เนาะ
24ครับผม
เป็นควายอายุ10เท่าไหร่ก่อน
13 เดือน
13 เดือนเป็นลูกของ
ของไอ้ เบิ้มจูเนียร์
เบิ้มจูเนียร์นะครับนี่เอกสาร
มีครับมี
เดี๋ยวเมืองเนาะ
อยู่คุแท้คันจังเมืองครับ
นี่พี่น้องเฮาโอ้หางแม่พี่น้องเฮา หางดีนะครับหางจับสูงหางเลือกหางลามดีแข้งขาดีเนาะ
อย่างดีห
เมืองไทูย
้เชื่อง
หูเชื่องดีนะครับ นี่พี่น้องเฮา
เล็บ
ตำนี้มีบ่
บ่มีครับ
บ่มีเนาะ
เพิ่นไปได้อยู่น้ำแดงมา
เอาจับยกเข้าขึ้นนะครับเบิ้งอ่องข้อเขายังไง
เบิ่งมาอีแล้วมั้งเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
นี่ตาแต้มเนาะ
ตาแต้ม
ตาแต้มแก้มสองจำนะครับข้อกับสองอ่องพี่น้องเฮาใส่ถุงเท้าขาวนะครับกำไลหลังกำไลหนามีล่างๆพี่น้องเฮาหาบ เงินหาบทองมีนะครับ ขวัญ เลื่อยสวงมาเลยเพิ่นเอิ้นขวัญหยังงูพี่น้องนี่สวยนะครับเล็บน้อยเล็บใหญ่กะพี่น้องมึงเอานะครับงามได้การ นี่ โอ้ควันดีทั้งสองฟังตัวนี้ไหม
สวยครับ โอ้
โอ้เก่ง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 
หาใหญ่มันทันหลด
หาอย่างท่านเลี้ยงกินเนี่ยไม่ต้องห่วงกันบ้างเนี่ย
บ่ต้องห่วงครับ
เลี้ยงง่ายนะครับเฮาเนี่ยไปกินหัวอาหารเป็นไปครับเนี่ยกินได้เฮาเลี้ยงหัวอาหารบ่
บ่ครับ
เลี้ยงหัวอาหารเนาะ
แม่นครับเอา
อันนี้คือเลี้ยงธรรมชาติเลย
ธรรมชาติครับอันนี้
หญ้าเฟี้ยงย่ำเช้า
ครับ
ย่ำแลงสิเฮาเลิกงานมาเฮาปล่อยเลี้ยง
แม่นครับ
พามาเลี้ยงอยู่น้ำสีแล้วบ่
สำคัญคือนอนครับต้องให้เวลาเพิ่นนอนเว้น
อ๋อนอนยามเว้น
แม่นครับ
นี่พี่น้องเฮาเอามาเบิ่งตัวที่สองมานี่ ปล่อยเลยก็ได้ครับนั่น มาตัวที่สองมาบ้านนี้
ไหนลามาอย่ามามันสีดัง เนี่ย
กึบ นั่นละ ตัวนี้นะครับรายละเอียดมา
ตัวนี้เป็น ผสมจริงไอ้เจ้าตาเพชร
เจ้าตาเพชร เป็นเจ้าตาเพชรนี่เป็นลูกไผ่เหรอ
เป็นลูกของเบิ้มพันล้านครับ
เป็นลูกของเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับผม
โอ้ตัวนี้สีเหลืองอุยหุยหางไหลคือกันเนาะตัวนี้เนาะ
หางหลายครับ
หางเลือกหางลามดีพี่น้องเฮาตัวนี้จักเดือนเหรอ
ตัวนี้15 เดือนครับผม
15 เดือนปี3 เดือน
ปี 3 เดือน
นะครับโอ้ถ่ายม่นดีคือกัน ถ่ายเปิดถ่ายกวงดีคือกันพี่น้องเฮา
เยอะๆนะ
นี่นะครับเขาเริ่มจับเหลี่ยมเนาะ
เขาเริ่มจับเลี่ยมนะครับ
เขาเริ่มจับเหลี่ยมนะครับ15 เดือน
15 เดือน
นี่พี่น้องเฮาโอ้มันห่อนตัวนี้ไหม
มันห่อน
ห่อนโอ้ข้อ3อ่องตัวนี้ พี่น้องเฮาเบิ้ง
<laughs> ข้อผูกบัวไปแล้ว
พูดนะครับตาแต้มแก้มจำนะครับข้อ3อ่องนะครับแข้งขาดีเล็บดีเนาะ
ครับผม
แข้งขาดีเล็บดีพี่น้องเฮา มีขวัญหาบแอกข้างนั้นมีบ่
มีครับมีควันหามเอกมี
ขวัญหาบแอกเกี่ยวไปหากันมันบ่
แม่นครับเกี่ยวหากัน
แล้วก็มีขวัญพญานางแทนเนาะ
แม่นครับพญานางสัน
มีขวัญพญานางแทนนะครับ ท้ายหลัง โอ้สีไหมพี่น้องเฮา สีตัวนี้
สีสวย
สีเหลืองทองเนาะ
ครับ
โอ้งามงามพี่น้องเฮาแต่ละตัวนะครับได้การเลยล่ะพี่น้องครับ ความสูงกับอยู่ไล่เลี่ยกันเนาะแม่นบ่
ไล่เลี่ยกันครับไล่เลี่ยกัน
ไล่เลี่ยกันอยู่ประมาณ24 25พี่น้องเฮา เอาเป็นว่าเป็นสายเริ่มต้น เอาไปพัฒนาต่อนะครับ
เอาไปพัฒนาตัว
อันนี้คือเกิดจากการผสมจริงของลูกของเบิ่มพันล้าน
ลูกของเบิ่มพันล้าน
ตัวนี้ทั้งสองตัวนี่ที่มีศักดิ์เป็นหลานเบิ่มพันล้านเนาะ
แม่นครับหลานเบิ่มทั้งสองตัวเลย
โอ้กินหญ้าดีเอามาเบิ่งเอกสารมาเนี่ย
เบิ่งเนื้อหนังมันรวด
เนี่ยพี่น้องครับเป็นไง พูน งัวขายบ่งัว
ขายอยู่ครับ
ขายอยู่ติ
ขาย
มาเบิ่ง
มาเลย
มาเลยบ่
มาเบิ่งเอารถ
มักตัวใดมาเรียกก็เลย
มักตัวใดเบี้ยเรียกเอารถ
เรียกก็เลย แน่นอน
แต่ว่าโบแมนของผมเนี่ย
แน่ <laughs> ไปขายของเพิ่นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิเมียนเอาเลย <laughs> ไอ้เบิ่งตัวแรกก่อน
เอาตัวแรกเอานี่
เป็นเบิ่มจูเนียร์ป่ะครับ
ครับผมเบิ่มจูเนียร์
ตัวนี้เป็นเบิ่มจูเนียร์เนาะ นี่เด้อพี่น้องครับตัวแรกนะครับ คือตัวนี้เนาะตัวสีคำไอ้สีผิวเข้มๆเนาะ
ครับผม
แล้วก็ตัวที่สองนี่เป็น ผสมจริงเจ้าตาเพชรเนาะ แม่สายเพชรอุดรพอเบิ่มพันล้านพี่น้องเฮาเจ้าตาเพชรนะครับ อยู่เป็นควายประจำการอยู่อำเภอภูเขียว ชัยภูมิเนาะ พอเชื่อมนะครับ นี่พี่น้องเฮา แน่นอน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 นะครับตัวเหลืองเด้อพี่น้องเด้อเกิดจากการผสมจริงนะครับตัวสีผิวเข้มๆนี่เป็นเบิ้มจูเนียร์นะครับ หางดีทุกตัวตำนี้ไม่มีตัวเนาะ
บ่มีครับบ่มี
ทางเขาดี
ตีแต่ว่ามูเจ้าหาหญ้าท่านบ่
<laughs> งามเด้อพี่น้องครับงามงามงามค่อยหน่อยสองตัวนี่เอาพูดให้มีทุนนะครับแสนต้นๆนี่ได้สองสาวไปนี่เป็นสายเริ่มต้นนี่ได้สบายเนาะ
สบายครับสบาย
ราคานี้เขาก็ต่อได้นิดหน่อยบ่
นิดหน่อยครับเพราะว่าผมได้เปิดความ
บ่ได้เปิดความนะครับพี่น้องเพิ่นบ่ได้เปิดความเปิดหลายนะครับเพิ่นเปิดเอาแป๊ะๆนี่รถเอาเป็นว่าผู้ไปต่อไปหยังกะถือว่าไปได้เนาะ
เอาราคา ไปได้ไปได้ครับ
ไปได้ไปได้เลย
หายากเด้อคุ้ยหน่อยหางลำ
โอ้แม่นดิพี่น้องเฮาแข้งขาดีสำเด้พูดไหมทุกตัวเลยนะครับแข้งขาดีทุกตัวเลยตัวนั้นนี่หางโพดล่ะเอามักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดพี่น้องเฮาโทรมาสอบถามกับเจ้าของเพิ่นใดเด้อพี่น้องครับนี่สาวอ้อม.3พี่น้องครับ
สาวมอต้นสาวขาเลาะ
สาวมอต้นเอาสำหรับคลิปนี้พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ